หกสิบนี่เห็นว่าเงินหมื่นจะมาแล้วนะ
หลังจากฟังคลิปที่อดีตนายกทักษิณชินวัตร ได้ขึ้นปราศัย หาเสียงที่จังหวัดอุดรธานี หกสิบ ปีขึ้นไป เห็นว่าเงินหมื่นจะมาแล้วนะ มีนัยยะอะไร เกี่ยวข้องอะไรกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่สอง และสัญญาณเห็นว่าอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ล่าสุดนะครับหลายช่องหลายสื่อได้มีการสื่อสารเรื่องนี้ หลังจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้ขึ้นปราศัย หาเสียงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จังหวัดอุดรธานี หลายสื่อได้นำเสนอ และที่สำคัญช่วงเช้านี้ เรื่องเล่าเช้านี้ พี่สรยุทธ์ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน ว่าอดีตนายกทักษิณได้พูดแบบนี้มีนัยยะสำคัญเกี่ยวข้องกับอะไร กับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เฟสที่สอง และส่งสัญญาณอะไรบ้าง เรามาทำการวิเคราะห์กันนะครับ ตามที่เรื่องเล่าเช้านี้ คุณพี่สรยุทธ์ได้พูดถึงเรื่องนี้ แอดมินก็ได้นึกขึ้นว่า เออ มันน่าจะมีนัยยะอะไร เลยมาวิเคราะห์มาสื่อสาร มันจะเกี่ยวข้องกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สองหรือไม่ นัยยะสำคัญ เรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง ท่านพอจะจำได้ใช่นะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม อดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ขึ้นพูดคุยสื่อสารนะครับ ช่องเนชั่น ยี่สิบสอง ที่มีการจัดเสวนาแล้วเชิญอดีตนายกทักษิณได้ขึ้นไปพูดคุย ท่านลองนึกดูครับ ใครเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสด เฟสที่หนึ่ง กลุ่มเปราะบาง ก็อดีตนายกทักษิณนั่นแหละครับ พูดสื่อสารชัดเจน แล้วในที่สุด เงินตรงนี้เฟสที่หนึ่ง กลุ่มเปราะบาง ก็ได้รับเงินสด สิบสี่จุดห้า ล้านคน ได้เป็นเงินสดๆ ได้รับทุกคน หากมาพูดคุยหากมาวิเคราะห์กัน เมื่ออดีตนายกทักษิณชินวัตรได้พูดแบบนี้ เฟสที่สองมาแน่ แต่มันมีนัยยะนิดหนึ่ง ท่านพูดว่า หกสิบ ปีขึ้นไปเห็นว่าเงินหมื่นจะมาแล้วนะ ทำให้ใครหลายคนนะครับที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ มีความเกิดความสงสัยเกิดขึ้น ที่ตัวเองลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอายุยังไม่ถึง หกสิบ ปี ยังมีสิทธิ์จะได้รับหรือไม่อย่างไร แล้วกลุ่มผู้ที่รอลงทะเบียน กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ยังจะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่สองหรือไม่อย่างไร ประจวบเหมาะวันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พิชัย ชุณหวชิระ ได้ออกมาสื่อสารขานรับข้อเสนอ ที่อดีตนายกทักษิณได้พูดปราศัยไว้ที่จังหวัดอุดร ขานรับข้อเสนอเลยทันที ว่าจะมีการพิจารณาเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ประจวบเหมาะพอดีที่ว่าสัปดาห์หน้าวันอังคารที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือบอร์ดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง โดยมีนายกแพทองธารนะครับ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ หลังจากกลับจากต่างประเทศเปรู กลับมาถึงเมืองไทยวันที่ สิบเก้า วันอังคารก็จะมีการประชุมเรื่องนี้ แน่นอนครับ มันอาจจะมีนัยยะว่าคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ยังมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ และกลุ่มที่กำลังจะลงทะเบียนนะครับ ผ่านสามธนาคารของรัฐ ยังจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ เกิดคำถามต่างๆนานา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องขออธิบายต้องขอสื่อสารแบบนี้นะครับ ว่าการส่งสัญญาณของอดีตนายกทักษิณชินวัตร เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะนะครับให้ประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน แล้วก็ท่านก็พูดว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หลักล้านดีไม่ดีไม่ถึงหลักล้าน เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่สำคัญคำตอบนะครับคำถามที่ถามกันเข้ามา ว่ากลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีและลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว แล้วกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่อย่างไรคำตอบน่าจะชัดเจนหลังจากวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้ น่าจะมีคำตอบอย่างชัดเจน รายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งต้องพูดกันตรงๆ ว่ามันเป็นนัยยะที่ทำให้คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเกิดความสงสัย คนที่กำลังจะลงทะเบียนเกิดความสงสัยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการสื่อสารข่าวสารที่มีกระแสตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ